ยินดีต้อนรับสู่แก๊งกบ วันนี้แก๊งกบจะมากินไก่
ไปไม่ต่อ
เฮ้ย แก๊งกบเต็มเลย
กบหนึ่ง
แก๊งกบเพียบเลย เปิดไมค์ออได้เหรอวะ Hello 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 this is the frog party. Hello
เอาฟอกดีๆนะ อ่านว่าอะไรนะ
hello
ฟอก
this is the frog party.
ฟอกป่ะ
Hello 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 hello.
ที่มันมีคำว่าฟอกเป็นอะไรนะ
คุย
เป็นหมอกก็เป็นกบ ตอบได้ปะ เราคุยกับใครวะ
Frog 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 not eat frog.
อย่าสิล่าหลายบักควาย
อะไรนะ
กล้วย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  eat the banana. Yes ma'am.
เย็ดพ้องนะ
เป็นคนตาย เป็นคนตาย
เอเคเพียบเลยวะ อ่ะเฮ้ย
เออเมื่อกี้ยังเก็บลูกอยู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
มันค้างอ่ะ
เออกูก็ค้างเนี่ย
เออ
เฮ้ย what มึงยังวิ่งยังไงได้ปะ
เฮ้ย
วิ่งได้เดินได้วิ่งได้แต่บุตรเปลี่ยนปืนไม่ได้
เหมือนกันเป็นเหมือนกันนี่เห็นท็อปยืนค้างอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาชิบหาย
โรงงานเทสลาบักเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยรถเทสลาออกมาครึ่งคันเนี่ย
ตรงอาเทศเฮ้ย
มึงเห็นปะเห็นรถเทสลาออกมาครึ่งคันปะ
เออ เออเห็น
เฮ้ย กดขับไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยเทสลาบัก <laughs> เทสลาบักว่ะ
ท็อปเปลี่ยนปืนไม่ได้
เหมือนกัน
ท็อปเปลี่ยนปืนไม่ได้
ใช่นี่เป็น
แล้วกูถืออะไร sniper กูถือ sniper
แล้วเราไปกันทางตี้เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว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 
โอ้โห
เลย รายงานเกมพระชิบ
เออรายงานแม่งเลย เกมฮุก
ไปหาที่อื่นกันกลัวโดนบั๊กอีกปะ
ไปปะ
ไปเถอะ เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไปไม่ได้
เฮ้ยรถบั๊ก
ฮะ
ไปไม่ได้
มึงขับมาตรงกูดิขับมาตรงกู
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท็อประวังบั๊กระเบิดนะ
เออ ถอยมาทางกูได้ป่ะถอยมาทางกูได้ป่ะ
เท่าไหร่แล้วมันเหลือเยอะอะไรอะ
เอาข้างหน้าเนี่ยเอาออก <laughs> ติดเฮียอะไรวะ
ท็อปจอดไว้จอดไว้เหมือนเดิมไป
ติดเฮียอะไรวะ ติดเฮียอะไรเนี่ย
เนี่ย
เกมมาโหล
<laughs>
อุ้ยเล
รายงานเกมไหม
ยรายงานเกม
<laughs>
โอ้ยแต่ที่จะมีรถใช้
เปลี่ยนคนขับปะ
อ่ะคุณลองขับ
อ่ะคุณลองขับดู
ตรงอย่างเดียวนะ ไหม
<laughs> ติดอะไรวะ
เหมือนจะได้ปะ
ฮะ
เหมือนจะได้ปะ
เฮ้ยมันกระตุกเว้ยมันกระตุกจุบๆอะ
ไหนไหนเอ้ยลองขับดิขอเอ้ยลองหน่อย ขอลองหน่อย
ดีนะตัวกูออกมาได้
<laughs> ถอย เดินหน้า ถอย เหยียบคลัตช์ ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่ง
เดี๋ยว โอ้
<laughs>
ตาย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 
หวยเอ้ย โอเคเอาเป็นว่า เอาจอดไปที่เดิม ไป
เอาเพื่อนมันจะไปด้วยเอิร์ธ
เฮ้ยเพื่อนมีรถไม่ต้องห่วง
ここに集合して。
โอ้ยเหี้ย
ไม่หล่อเพื่อนด้วย
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวบอกตายอย่ามาเฮลนะ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละต้องเฮลเพื่อนแล้วเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คำนวณไม่แล้ว
ここに集合して。
เพื่อนบอกกูตักขับรถตั้งไกลมาหาพวกมึงพวกมึงขับรถหนีกู <laughs> ดูดิถ้าเกิดไอเทสลานี้รถใช้ได้แสดงว่าเป็นที่เทสลา อันเมื่อกี้ที่บั๊ก
เออ วงแดงด้วย
ไม่โดนหรอก วงแดงมันโดนเฉพาะคนบาปเราคนดี
เพื่อนต้องมาชุบอีก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเทสลามา
เห็นได้
เออมันขับเทสลา
ท็อปท็อปอย่าเพิ่งใจเย็น
ลงนะ ไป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 เอิร์ธ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปเลย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปไปดิไป
อยู่ตรงเชี่ยเลย
ถอยบอกเพื่อนถอย
เฮ้ยมันออกเว้ยมันออกเว้ย
เฮ้ย
ชน
มันออกอะไรมันขับรถออกเหรอ
เออ เอิร์ธเดี๋ยว
อ้าว
เอาเพื่อนมีเทสลาเว้ย
ไม่เอาไปล่ามา
<laughs> เพื่อนมึงเอามาได้ไงวะ
เฮ้ยระเบิดโอ้ยเอออุ้ย
ไอ้ท็อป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  ออก เอาเก็ตเอา
ท็อปให้บุตรลงก่อนมาละไม่น่ากลัวเมื่อกี้ระเบิดทิ้ง
เอ้ยแล้วเพื่อนเอาเทสลามาได้ไงอะทำไมพวกเราเอาออกไม่ได้อะ
เอาไปเอา ท็อปไปเอาเทสลาไหม เอามันออกไปแล้วเหรอ มันออกไปแล้วนี่
เออ
ก็ไปเอาเทสลาดิ
จะเข้าไหมเทสลา
ไม่ต้องละไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าวง
พี่ อย่าไปกลัว
เฮ้ยข้างหน้ามี
พุ่งชนเลย
buggy ไอ้ท็อปตาย
เฮ้ยซ้ายมีรถ
buggy ตาม buggy ยิงไล่ยิง buggy ดีกว่า
มันจอดแล้วเปล่าวะเนี่ย
ถ้ามันจอดมันตาย เฮ้ยมันจอดซ้ายมือ
มันจอดเลย
เจอตัวอยู่แล้วไอ้สัส นี่อยู่นี่อยู่นี่ต้นไม้
Marked a location.
เออไอ้กูตาย กูแตก
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ตั้งโล่ดิตั้งโล่
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ มันอยู่ตัวเดียวมันอยู่ตัวเดียว เฮ้ย
เอ้าแล้วเบอร์3อะไรอะ
เฮ้ย บูด
โอ้โห
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ระเบิดไฟบูด
ไม่โดนไม่โดนไม่เฮ้ย โดน โดน เฮียกบเหมือนกันด้วยเดี๋ยวดูกันดิ
เว้ย
ทำไมมันเก่งแล้ววะ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
อะไรอะ ตีกบจงเจริญ เมื่อกี้มันก็กบเหมือนกันงงไปหมดแล้วไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน
นายเมามาเหรอ
เปล่าใครก็ไม่รู้พับจี
ผม
แล้วเบอร์หนึ่งคือใครอ่ะ
เบอร์หนึ่งคือ
เบอร์หนึ่งออกเหรอ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเพื่อน
เบอร์หนึ่งคือบอทครับ
บอทเหรออ๋อจบแล้ว
ใช่ครับเบอร์หนึ่งคือบอทในทีมครับพอดีคนมันเต็มก็เลยเอาบอทเรียกเข้ามา
ต้อง ต้อง report แล้วเนี่ย
ท็อปท็อป ท็อปท็อปเอิร์ธมันนินทา
อ๋อ
มัน
คุยอะไรวะ
อ๋อเห็นออกเกมไปคิดว่าไม่เล่นละ
บอกว่าท็อปเป็นบอท
อ๋อไม่ไม่นี่พวกผมมากันสามคน
ไอเอิร์ธบอกท็อปเป็นบอท
แต่จริงๆก็
เกือบแล้วผมเกือบกด report แล้วเนี่ย
นับแค่เบอร์สองกับเบอร์สามก็ได้ครับไม่ต้องนับเบอร์หนึ่งหรอกจริงๆอ่ะ
โอ้โห
มองข้ามเลยใช่ไหม
ใช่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 คือถ้าเจอบอทจะเจอเบอร์หนึ่งอะยิงบอทก่อนดีกว่า เบอร์หนึ่งเก็บไว้ยิงข้างหลังก็ได้
เออเดี๋ยวมึงลงไปมึงตายคนแรกนะ
เป็นผมเป็นผมเจอเพื่อนอย่างนี้ผมออกเกมแล้วน่ะเจอเพื่อนอย่างนี้ผมออกเกมแล้ว
ฮะ
งอนแล้วน่ะ
อันนี้เพื่อนตีกันตีกัน ถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่กล้าแซวอย่างนี้หรอก
คุยอะไรเฮ้ยใครตีมึงวะ
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
หมามันมาแล้ว เฮ้ยข้างหลังมีตี้นะข้างหลังมีตี้หนึ่ง
อะไรนะ
ข้างหลังมีตัวข้างหลังมีตัว
Marked a location.
เฮ้ยลงกับเรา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 
ก็มาดิ
เอ้ยกูว่ากูตายคนแรกนะคอยดู
จะยิงให้หน้ายู่เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หาปืนเข้าเลยหาปืนเข้าเลย
หน้าใครยู่
หน้ามันสิ ถ้าเจอปืนนะไอ้เหี้ยปืนไหนหมดวะ
กูวิ่งไปหาปืนแล้ว
ปืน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 
เป่าสามได้แล้วเหรอ
มีอีกข้างในข้างล่าง
เอิร์ธไม่มีปืนไม่มีปืน
เออมีมินิอยู่ มินิก็บอกเดียวเพียว
มีลูกซองอ่ะ
ๆดีนะมันไม่ลงตรงนี้
เออ
ไม่งั้นตายแน่ๆเอาวะลูกซองก็ได้วะ
แบกด้วยนะครับแบกด้วยนะครับ
Marked a location.
สรุป
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีลูกซองอยู่
สรุปให้เพื่อนแบกเลยค่ะ เออ เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหแม่งปืนไม่มีว่ะ
ตรงบ้านเบอร์เฮ้ย
เอ้าที่หมายเพื่อนโดนยิงอะ ไปไงเดีย
Marked a location.
มันอยู่ไหนวะ
ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านตัวหนึ่งตรงบ้าน
โอเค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 
ตรงบ้านเลยอะ
ท็อป
ควันไปแล้วควันไปแล้วควันไปแล้วแป๊บหนึ่งกำลังไปกำลังไป
ท็อป
ผมมีปืนพกไงเมื่อกี้ อืม
เฮ้ยชิบหายตรงกู
มันมีลูกซองนะเสียงตีอยู่มันกำลังวิ่งมาซ้ำผมนั่นแหละ
ไปแล้วไปแล้ววิ่งอยู่
ตรงนี้ก็มี ไอ้บ้าเอ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงเอ๋ยก็มีว่ะ
ขอเอามันเอามันเอามัน
ระวังนะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ท็อป
ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น
ทำเป็นเล่นไหลมึงอะโดน
เอ้า
โอ้โหเรียบร้อย
แม่งกำลังชุบเพื่อนเลยครับแป๊บนึงนะ
มันปาระเบิดมา
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ
โอ้โหเฮ้ย
ไม่ทันอ่ะ
้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยข้างหลัง
เออ
ตรงไหน
พี่ข้างหน้ากูเนี่ย
Marked a location.
บ้านขวามืออะขวามือครับ
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
โอ
Marked a
บ้านนี้
ใช่ใช่
เคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
location.
ที่ผ่านทำ
ชั้นล่างชั้นล่าง
ไม่ระเบิดไม่เห็น มาโดนได้ไงวะระเบิดอ่ะ ชุบเพื่อนไม่ทัน
หวยเอ้ยหวยเอ้ย แล้วเหลือใครไม่เหลือกู
ปาระเบิดไฟไปมันไม่ตายมั้งเหรอวะ
ว้าย
เอ้าแบกเพื่อนหน่อย
นั่นน่ะนั่นน่ะตัวหนึ่งอะกำแพงกำแพงสองตัวนะมีสองตัวนะสองตัวนะครับ
ไม่โดนหรอกนะ
โอ้โหไม่มีปืนกลเลยอะ
นี่เลยกำแพงนี่เลยนี่เลย
Marked a location.
มีแต่สไนกับลูกซองเนี่ย
นี่เลยสองตัว
โอเคโอเค
ระเบิดเลยเอิร์ธระเบิด ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไม่มีระเบิดว่ะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ จิ้ว จิ้วยิงกูสิ ฟับ
เอิร์ธมันอยู่ไกลมันไปไม่ได้แล้วแหละ
มันปาระเบิดมานะ
ไม่โดนหรอก ไปฝึกมาใหม่
อีชมพูเนี่ยกับอีตัวดำเนี่ย
Marked a location.
สองตัวหัวเขามีระเบิดดีเลยนะเนี่ยระเบิดไฟก็ยังดี
ไม่มีระเบิดเลย
bye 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 เอิร์ธ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแจ็คไม่มีระเบิดเลยอ่ะ
กูไปรอหน้าล็อบบี้
เดี๋ยวจะ โผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อย ว้าย
โอ้โห
ไว้
หน้ามืดหน้ามืดเลยปะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันชาร์จแล้วนะเพื่อนลูกซองเลยลูกซองเลยเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว มันต้องอย่างนั้นแหละ
เออ เออ
มามา
ลูกซองยัดไปไหนลูกซองอ่ะ
มา เอ้ยถือพิษถือพิษ
เอาเป็นนี่ดิเออ
มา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 ยังมายัง
ระวังอีตัวชมพู
ระวังมันยิงตรงบ้านนะ
เออระวัง ระเบิดไฟไงเมื่อกี้มันไม่เก็บ
มันไม่
มันไหนวะเห็นเฮ้ย
เออระเบิดไฟเมื่อกี้ แต่ระวังบ้านระวังบ้านระวังบ้าน
มันไม่น่ามาชาร์จแล้วล่ะผมว่า
มันช้าไปอ่ะ
ใช่
ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไง
หลังหลังโอ้
ไว้
มันออกมันอ้อม
ขวา
นะเดี๋ยวนะแป๊บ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 
โอ้โหโอ้โหวิ่งเป็นหนูเลย
เฮ้ยเติมยาเติมยาเออ
ที่
วิ่งเป็นหนู
แม่งเอ้ย มันไม่มาใกล้ๆวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะลูกซองเดี๋ยวก่อน มัน
มันรู้แล้วแหละว่าเอิร์ธมีลูกซองอะ
เฮ้ยเสียง
ระวังหัวแตก
อ้อมอ้อมหน้าอ้อมหลัง
สิ่งตัวเองไม่ใช่เหรอ
อ้อมเอาเหรอ
มันขึ้นลิฟต์หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ เฮ้ย ขึ้นไม่ทัน เอาวะ มา เฮ้ย
มันอยู่หรือเปล่า
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย มีนี่อีกแล้ว นี่บ้านฟ้าบ้านฟ้า มันอยู่บ้านฟ้ามันอยู่บ้านฟ้า
แม่ไม่มี
ตัวเดียวบ้านฟ้าตัวเดียวเอาแม่งเลยแล้วกันเอาแม่งเลยแล้วกันเอาเลย
แน่ใจ เฮ้ยระเบิดไฟเนี่ยเก็บแม่งป่าเลย
จึ๊บได้
อันนั้นเลยอันนี้ขวาหรือเปล่า มันโดดหน้าต่างแล้วมั้ง
ไม่ยังอยู่ยังอยู่
ไหนอะโอ้
นี่ไง
โอ้
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักเอ้ย
เออเอา เอ้า อุ้ยเพื่อนมันดูอยู่
เออเกือบแล้ว
โอ้
เกือบเอามันไปได้แล้ว
เออ